สวัสดีครับ ผมก็มีลูก สองสอง Magnum แบบ Full Metal Jacket นะครับ ของยี่ห้อ RWS นะครับ จากประเทศเยอรมนีนะครับ นี่ครับ ก็จะมาทดสอบอานุภาพกันครับ มาดูที่กระสุนนะครับ นี่ครับ เป็นแบบ Full Metal Jacket ก็คือการเคลือบหัวกระสุนด้วยทองแดงนะครับแบบนี้ครับ จะมาทดสอบอานุภาพกันครับ ก็ความเร็วที่ระบุไว้ที่กล่องก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ฟุตต่อวินะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่าชนิดแบบหัวรูนะครับ สองสอง Magnum Full Metal Jacket นะครับ มาบรรจุครับ มาครับ มาครับ โอเคครับมาดูกันครับ โอ้โหนี่ครับรูออกครับ โอ้โห ก็ทะลุนะครับ ไม่ได้ระเบิดครับ โอเคครับ